สวัสดีครับ ผม k bank proshop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รุ่น S นะครับ คันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะฮะ อัปเกรดจากที่ร้านไปหลายอย่างแล้ว วันนี้มาติดตั้งนะครับ ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ แล้วก็จอ Android ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ram แปด ทู เค นะฮะ รองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ ไปด้วยนะครับ เมื่อเวลาเขาเกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับ กล้องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เราตั้งไว้ที่มุมมอง สองดี นะครับ แบบนี้นะครับอถอยเข้านะครับ แล้วก็สามารถกดดูมุมนะครับ แบบนี้ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวกดไว้ที่มุมเก่าก่อนนะครับ ใส่เกียร์ P นะครับ หน่วงกล้องหน้านะครับ ตัวนี้สามารถตั้งหน่วงได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ สูงสุดก็ หนึ่ง นาทีนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของหน้า ยู ไอ หลักนะครับ หน้า ยู ไอ หลักเราจะเป็นแบบนี้นะครับ มีโลโก้บาบัสอยู่นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมเรียบร้อยนะครับ multifunction นะครับที่พวงมาลัยนะฮะใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ สามารถกดพักหน้าจอได้นะครับ แบบนี้ หรือจะปิดหน้าจอตอนคืนก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวธีมเนี่ยเราสามารถกดนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของตั้งค่าหลังบ้านนิดนึงนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะนี่นะครับ Android ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นตระกูล เจ็ดแปดหกสอง เอส เหมือนเดิมนะครับ สอง CPU แปด Core Bus สองจุดศูนย์ Ram แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ความจำงานติดตั้งนะครับ รูปแบบปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ หากเพื่อนๆทางบ้านนะครับ สนใจที่จะอัปเกรดหรือว่าจะติดตั้งอุปกรณ์ภายในรถยนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้เลย วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ